ท่านประธานที่เคารพครับผมครูมานิตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ผมนั่งฟังรัฐมนตรีบรรยาย ผมถามนิดเดียวเองจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าผมไม่เข้าใจรัฐมนตรีไม่เข้าใจคำถามผม จริงๆผมไม่ได้มาต่อล้อต่อเถียงอะไรกับน้องเขาหรอกครับถึงแม้เป็นรัฐมนตรีแค่ผมถามว่า วันนี้รัฐบาลน่ะ ได้ส่งโควิดไปต่างจังหวัด พอส่งไปต่างจังหวัดแล้วผมเป็นห่วงกลัวจะติดเด็กนักเรียน โรงเรียนมันเปิดเรียนไม่ได้สักทีหนึ่ง ก็อยากรู้ว่ากระทรวงอ่ะ มีนโยบายที่จะขอเงินจากรัฐบาลส่วนหนึ่งอ่ะเหมือนที่ขอเงิน สองพัน ที่ไปโม้ว่าจะแจกให้เด็กนักเรียนเนี่ยจะไปซื้อวัคซีนฉีดให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย เมื่อไหร่ให้มันหมดสักทีโรงเรียนจะได้เปิด ฉีดให้เด็กนักเรียน ท่านก็ไปนู่นแหละครับถึงกระทรวงสาธารณสุขรพสต ดีท่านไม่คุยถึงอสมด้วย ผมถามสั้นๆเอง ไอ้เรื่องแท็บเล็ตก็ตอบง่ายๆว่าที่ผมอยากถามรัฐมนตรีว่าการเพราะมันเป็นนโยบาย เพื่อสมัยปีหน้าถ้าสภายังอยู่ รัฐมนตรีก็จะได้ทำงบ ขอซื้อแท็บเล็ตแจก ก็ว่ากันไปอะครับ ท่านไปเลยที่ผมยังไม่ได้คำตอบเลยนะ ท่านก็บอกว่ามาสองสามล้านโดส มาแน่แหละครับ ถ้าไม่ซื้อเขาก็แจกอยู่แล้วอเมริกาเหลือก็มาไทยออสเตรเลียเหลือก็มาไทยนี่เป็นที่ เขาเรียกว่ารับเศษเดนของต่างประเทศวันนี้อย่าว่าแต่ซื้อเลยครับ มาแน่ไอ้นั้นไม่ใช่เป้าผมถามว่าวันนี้ เด็กนักเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ เมื่อไม่สามารถเปิดเรียนได้ทำอย่างไรล่ะให้เด็กได้เรียนรู้ออนไลน์นี่ไม่ประสบผลสำเร็จ ก็อยากรู้ว่ากระทรวงศึกษานี่มีนโยบายของงบนี่ไปซื้อวัคซีนต่างหากมาได้ไหม แต่ตอบแบบท่านผมก็ตอบได้ครับตอบง่ายๆเลยก็ไปเรื่อย นะครับ ผมฝากว่านโยบายมีหรือเปล่ากระทรวงศึกษาตอนนี้คิดเรื่องให้เปิดเรียนเร็วๆเพื่อเด็กจะได้พัฒนาความรู้พัฒนาอารมณ์พัฒนาสังคมพัฒนาทางด้านจิตใจ ท่านก็ตอบไปเหมือนกับสบคตอบเอาละครับผ่าน เออเอาจากอ่า อันนี้ฝากเลยนะครับเพราะว่าเวลาของรัฐมนตรีในการตอบนี่หมดแล้ว มันจะเปลืองเวลาของสภาไอ้เงิน สองพัน บาท ที่จะให้ไปอะครับ รีบจัดส่งเร็วๆอย่างน้อยๆมันก็ได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง เนื่องจากว่าเงิน สองพัน บาทนั้นต่างจังหวัดมีความสำคัญมาก วันนี้กระทรวงบอกว่าจะให้จะให้ ทางเขตทางโรงเรียน รับคำสั่งสองสาม ฉบับแล้ว ก็ยัง ไม่ได้เงินไป นะครับอย่างน้อยๆเด็ก ก็จะได้ไปเติมบัตรโทรศัพท์ได้นู่นได้นี่ ฝากอีก เรื่องหนึ่ง นะครับก็คือคอมพิวเตอร์ ที่อยู่ตามโรงเรียนเนี่ยมันเก่ามากแล้ว ท่านประธานสุชาติทำได้คอมพิวเตอร์ครั้งแรกที่ซื้อให้โรงเรียนคือยุคพลเอกชวลิตยงใจยุทธเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบที่ ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่วันนี้ซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกโรงเรียนไหนมีผ้าป่ามันก็โชคดีไปโรงเรียนไหนไม่มีผ้าป่าอันนี้เอามาแจ้งให้ทราบเผื่อกระทรวงจะได้ตั้งงบ ปีหน้า นะครับ อันต่อไปครับ ฝาก เรื่องของงบประมาณกับเรื่องของคน ที่ อยากให้ ท่านรัฐมนตรีหรือกระทรวงศึกษาเนี่ยเอางบประมาณเนี่ยไปลงโรงเรียนเยอะๆเอาคนเนี่ยไปไว้กับโรงเรียน อย่าไว้ที่เขตการศึกษาอย่าไว้ที่สำนักงานศึกษาจังหวัด ไม่มีประโยชน์หรอกที่สำนักงานศึกษาจังหวัดล้นคนเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรสำนักงานศึกษาจังหวัด ศึกษาภาคนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับท่านประธานอันนี้ผมรู้ดี นะครับ เอาไปไว้ที่โรงเรียน ไม่ใช่ว่าคิดจะยุบจะยุบจะยุบ ลองประเทศไทยท่านประธานที่เคารพครับครูหนึ่งคนต่อเด็กห้าคนเนี่ยเด็กเก่งไปนานแล้ว ท่านเห็นไหมครับเด็กกรุงเทพที่มันเก่งเพราะพ่อแม่จ้างครูมาสอนตัวต่อตัว ต่างจังหวัดมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วสิ่งที่ได้ตามมา นอกจากเด็กได้ความรู้แล้วเนี่ย เด็กที่เรียนจบครูจะไม่ตกงานครับท่านประธานนี่จ้างได้เลยนะโครงการโควิดไอ้งบฟื้นฟูงบอะไรเนี่ยจ้างครูที่จบครูมาไปสอนเป็นลูกจ้างลูกจ้างไม่ต้องเดือนถึงหมื่นห้าหรอกครับ เดือนละแปดเก้าพันก็เอาแล้วครับในต่างจังหวัดก็พออยู่ได้ดีกว่าไม่มีอาชีพอะไรทำ นะครับผมอยากให้ขยาย ส่วนตรงนี้ได้ช่วยกันดูแลเด็ก แต่สิ่งที่สำคัญผมฝากรัฐมนตรีไว้จริงๆนะครับเรื่องของวัคซีน นะครับรัฐมนตรีอย่าตอบแบบ เป็นงานนโยบายไม่ใช่นะครับนี่มันเป็นงานเร่งด่วนถ้าโรงเรียนได้เปิดแล้วการศึกษาของเด็กมันได้เรียน ถ้าตอบแบบนี้ก็มันเหมือนเดิมนะครับ มันไม่มีอะไรที่มากระตุ้น ขึ้นมาในสภาแห่งนี้ พอเด็กมันได้ฉีดแล้วมันได้เรียนวันนี้คลัสเตอร์มันจะอยู่ที่ต่างจังหวัดเห็นไหมครับตอนหลังที่กรุงเทพมันลดเพราะคนป่วยนโยบายรัฐบาลส่งคนกลับบ้าน แล้วคนที่มีเชื้อติดโควิดกลับบ้านมันจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่โรงเรียน ผมก็เลยเป็นห่วงในฐานะเป็นครูบาอาจารย์มาก่อนผมก็ขอฝากไว้สองสามเรื่องแค่นี้แหละครับท่านรัฐมนตรีครับ ส่วนท่านจะไปคิดกันยังไงก็สุดแล้วแต่แต่ท่านนะครับขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ